สวัสดีค่ะดิมนะคะ ช่อง Dreamy jung channel ค่ะ วันนี้เรากลับมากับการทำขนมกันอีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำเป็นเครปเย็นกันนั่นเองค่ะ เครปเย็นเนี่ยทุกคนก็สามารถเอาไปทำได้ที่บ้านเลยค่ะ เพราะว่ามันทำง่ายมากๆ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์เอามาเท่ากันกับนมเลยนะคะ ก็สูตรนะคะ เดี๋ยวนิมจะแปะไว้ด้านล่างเลยนั่นเองนะคะ เนยจืดละลายนะคะแล้วก็มีน้ำตาลไข่ค่ะ แล้วก็วิปปิ้งครีมค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่ไข่ไปก่อนเลยตอกไปก่อน เราจะใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่แป้งค่ะ ซึ่งเราก็จะกรองก่อนเพื่อให้มันละเอียดนะคะ ก็คือแป้งเวลาเราเก็บไว้หน้ามันจะเป็นแบบก้อนๆ เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็ช่วยให้มันละเอียดขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาตะกร้อมือนะคะ มาคนเลย ความจริงใครจะเอาไปแบบปั่นก็ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวปั่นแล้วมันจะง่ายเกินไปไงเราก็เลยใช้ตะกร้อมือเนี่ยแหละ ตัวแป้งเนี่ยเราสามารถค่อยๆใส่ไปก็ได้ค่ะ มันจะได้ไม่หนืดเกินไปเนาะ ผสมจนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ แล้วก็ให้มันเนียนนั่นเอง อันนี้พอเราคนใช่ไหม มันก็จะมีถั่วที่เป็นแบบเม็ดเล็กๆนะคะ เราก็เอามากรอง มันจะได้ไม่เป็นฟองอากาศตอนที่เราเอาไปทอดนั่นเองนะคะ พอเรากรองเสร็จนะคะ เราก็จะปิดฝาค่ะ ใช้จานหรือว่าจะแวบเอาก็ได้นะคะ แต่ว่าที่รับเราหมดเราก็เลยใช้จานเอานะคะ แล้วก็จากนั้นก็จะพักแป้งไว้ในตู้เย็น 15-20 นาที แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ระหว่างนี้เราสามารถมาตีวิปปิ้งครีมของเราได้นะคะ อันนี้วิปปิ้งครีมก็คือมันจะเป็นที่แบบนมข้นๆนิดนึงนะคะ เราสามารถตีได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ตั้งยอดแล้วนะคะ แล้วก็แบบปวดแขนมาก เดี๋ยวเราก็จะเอาเค้กออกมาเลย เอามาทอดเลยค่ะ อันนี้ก็เก็บไว้ในตู้เย็นก่อนนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะก็ครบเวลาแล้วเราก็จะมาเปิดแล้วก็เอาเนยใส่ไปในกระทะนิดนึงค่ะ จะได้ไม่ติดกระทะเนาะ เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ ทุกคนและคือเสียงเตาดังมาก จากนั้นเราก็จะใส่อันนี้ลงไปเลย จากนั้นเราก็จะทอดให้มันสีออกเกรียมๆนิดนึงก็ได้แล้วนั่นเองนะคะ ก็คือถ้าใครอยากได้เกรียมกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบแต่ดีก็คือชอบแบบนี้แล้วไง ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนั่นเองค่ะ ดีใจมาก เพราะว่าตอนนี้เราทำมาหลายชั่วโมงแล้วและยังไม่เสร็จสักที ต่อมาเราก็จะเอาสตรอเบอรี่มาตกแต่งนั่นเองนะคะ ทุกคนแล้วคือแบบน่ากินมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิปครีมที่เราตีนะคะ จากนั้นเราก็จะมาหั่นสตรอเบอรี่กันนั่นเองค่ะ น่ากินมาก ก็จะประมาณนี้แล้วเราก็จะม้วนเลยค่ะ เรามาทำแผ่นอื่นๆกันต่อเลยค่ะ มันก็จะม้วนไปเลย คนมันน่ารักมาก เราจะบอกว่าทำง่ายมากเลยนะคะ หรือว่าใครที่แบบไม่อยากมานั่งตีวิปครีมเองจะใช้เป็นแบบว่าสำเร็จรูปก็ได้แต่มันก็จะได้คนละแบบ อันนั้นมันก็จะมีความบางเบากว่าไง เดี๋ยวเราจะมาโรยผงโกโก้กันนั่นเองค่ะ เราจะเอานี้ร่อนไปมันจะมีความแบบละเอียดน่ารักอะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลย เราจะมาชิมกันเลยนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็คือถือว่าอร่อยเลยแล้วก็มีรสสตรอเบอรี่ใช่ไหมมันก็ตัดกับรสของเครปได้นะคะ ซึ่งอร่อยมาก อร่อยมากนะคะ ลองไปทำตามกันดูได้นั่นเองค่ะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปทำเครปเย็นในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นั่นเองค่ะ ใครอยากให้ทำเมนูไหนหรือว่าทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย